มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกระจกแผ่น มอก. 54-2558 มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนี้ครอบคลุมเฉพาะกระจกแผ่นชีทกลาสไม่มีสีครับ ประเภทชั้นคุณภาพและสัญลักษณ์นะครับ กระจกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 กระจกแผ่นใสทำจากการหลอมทรายแก้วและส่วนผสมที่อุณหภูมิ 1,400 องศา แบ่งเป็น 2 ชั้นคุณภาพ ได้แก่ชั้นคุณภาพ A ใช้สัญลักษณ์ SCA ชั้นคุณภาพ B สัญลักษณ์ SCB ครับ และประเภทกระจกแผ่นฝ้าครับ จะมีการทำผิวด้านใดด้านหนึ่งให้เป็นฝ้านะครับ สัญลักษณ์ SF ครับ ขนาดและเกณฑ์ความคลาดเคลื่อนนะครับ กระจกแผ่นใสและกระจกแผ่นฝ้า จะใช้ความคลาดเคลื่อนของความหนา ความกว้างและความยาวที่ระบุไว้ที่ฉลากนะครับ ตามตารางนี้ครับ คุณลักษณะที่ต้องการนะครับ กระจกแผ่นฝ้า ส่วนที่เป็นฝ้าจะต้องไม่โปร่งใส ทำการทดสอบโดยการตรวจพินิจนะครับ ในส่วนกระจกแผ่นใสจะแบ่งชั้นคุณภาพออกเป็น 2 ชั้นนะครับ ได้แก่ชั้นคุณภาพ A ให้พิจารณาดังตารางนี้ครับ และชั้นคุณภาพ B พิจารณาดังตารางต่อไปครับ แผนการชักตัวอย่างนะครับ จำนวนตัวอย่างที่ไม่เป็นไปตามขนาด คุณลักษณะ เครื่องหมายและฉลาก ในแต่ละรายการจะต้องไม่เกินจำนวนที่ยอมรับ ดังแสดงในตารางต่อไปนี้ครับ
การทดสอบที่ 1 การวัดขนาด 1. ความหนาจะใช้ไมโครมิเตอร์วัดขนาดความหนาของกระจก ที่จุดตัดระหว่างเส้นทแยงมุมกับเส้นขนาน ระยะห่างจากขอบประมาณ 15 มิลลิเมตร รวม 4 ตำแหน่งแล้วรายงานค่าเฉลี่ย 2. ความกว้างและความยาว ใช้ตลับเมตรวัดความกว้างและยาวทุกด้าน และการวัดจะต้องวัดให้ห่างจากขอบประมาณ 50 มิลลิเมตร แล้วรายงานค่าเฉลี่ย การทดสอบที่ 2 การวัดฟองอากาศ ปุ่ม รอยขุ่น รอยขูดขีด วัสดุแปลกปลอม และรอยร้าว 1. กรณีตรวจสอบฟองอากาศ ปุ่ม และรอยขุ่น เราจะนำกระจกทดสอบวางห่างจากผนังดำ 1,000 มิลลิเมตร และให้กระจกตัวอย่างห่างจากผู้ตรวจสอบประมาณ 500 มิลลิเมตร 2. กรณีที่ตรวจสอบรอยขูดขีด เราจะนำกระจกทดสอบวางห่างจากผนังดำ 1,000 มิลลิเมตร และให้กระจกตัวอย่างห่างจากผู้ตรวจสอบประมาณ 4,000 มิลลิเมตร การทดสอบที่ 3 การวัดตำหนิที่ขอบ เราจะวัดขนาดตำหนิที่ขอบด้วยบรรทัดเหล็กที่มีความละเอียด 0.5 มิลลิเมตร ได้แก่ รอยบิ่นและส่วนยื่น รอยกระเทาะ รอยแหว่งที่มุมและส่วนยื่นที่มุม รอยหักที่ไม่ตรง
การทดสอบที่ 4 คลื่น ตั้งตัวอย่างกระจกทำมุม 45 องศา ห่างจากผู้ทดสอบประมาณ 500 มิลลิเมตร และห่างจากวัตถุไม่เกิน 3,000 มิลลิเมตร ให้ผู้ทดสอบมองวัตถุผ่านตัวอย่างกระจก โดยเคลื่อนตัวไปทางซ้ายและทางขวา ขนานกับระนาบของกระจก ภาพของวัตถุที่เห็นจะต้องไม่บิดเบี้ยว ในภาพนี้จะเป็นลักษณะการจำลองการวางกระจกและการมองผ่านกระจก การทดสอบที่ 5 ความโค้ง 1. การวัดความโค้งสำหรับโค้งเดี่ยว จะทำการแขวนกระจกตัวอย่างให้เป็นไปตามแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 ตามรูปตรงกลางนะครับ ใช้ไม้บรรทัดสันตรง วางทาบ และนำ feeler gauge วัดขนาดช่องว่างที่เกิดขึ้น 2. การวัดความโค้งแบบคลื่น ตัวอย่างในแนวราบบนโต๊ะทดสอบ แบ่งพื้นที่ตัวอย่างเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ในแนวตั้งและแนวขวาง ทาบ roller wave gauge บนตัวอย่างในส่วนที่ 1 ของแนวตั้ง วัดความลึกของท้องคลื่น และวัดความยาวระหว่างยอดคลื่น คำนวณความโค้ง ทำการทดสอบซ้ำส่วนที่เหลือแล้วรายงานผลมากที่สุด